ซื้อเอามันก็หลาย M อยู่นะ
มันคือตัว
โอ้โหไอ้บ้าน
บักรถไม่ได้แล้วเหรอมันรถแม่ง
ตัวเนี้ย
มันแก้เหรอ
ตรง
วันนี้จะถูก
พี่แชมป์
กล่อง 40
ด้วยเพราะมันจ้างนกกันเยอะ
พี่แชมป์
ฮะ
ไปดักตรงปั๊มน้ำมันดีกว่า
กองละแสนผมก็สู้อยู่อะแต่มากองละ
ก่อนถึงปั๊มน้ำมันอ่ะ
ปั๊มน้ำมันไหนอ่ะ
200,000 400,000
ก่อนถึงปั๊มน้ำมันอ่ะ ไอที่ที่ว่าก่อนถึงที่ก่อนถึงอุโมงค์อ่ะพี่
ปั๊มน้ำมันไหนเนี่ย เหรอแล้วอุโมงค์บักไม่ได้แล้วเหรอ
เออ
ไม่อุโมงค์
อุโมงค์บักได้แต่ว่ามันทางขวามันมีอยู่แล้วไง
ไม่
อ๋อก่อนอุโมงค์ซ้ายมืออะก่อนอุโมงค์ก่อนจะขึ้นไปอุโมงค์อะมันที่มันพักกันซ้ายมืออะเหรอ
พี่ก็ไป
ใช่ ตรงนั้นดีกว่าพี่แชมป์แล้วเราเข้ามาเก็บอุโมงค์ทีหนึ่ง
ถูกต้อง เอาแค่ให้มันเข้าไปในอุโมงค์ได้เราอะเอาให้หลอดเราสัก10,000เข้าอุโมงค์อะ
ไปพรุ่งนี้กดเกียร์เลยนะไป
ไอ้ตรงอุโมงค์เหรออุโมงค์เหรอไอ้ตรงปั๊มน้ำมันตรงหน้าเมืองใช่ป่ะ
ฮะ สรุปคืนพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้วันอาทิตย์อะ
อ๋อเออเออคืนพรุ่งนี้ไม่ใช่คืนวันนี้ไหม
ไอ้แม็กไอ้ไปตรงไหนเนี่ย
ฮะ
ปั๊มน้ำมันคือหน้าเมืองใช่ไหม
ตรงไหนผมจะ ไม่ใช่ดิผมจะพูดยังไงดีวะ พี่เห็นก่อนเข้าอุโมงค์ไหม
เออ
จะมีเหมือนปั๊มน้ำมันอ่ะแล้วก่อนถึงปั๊มน้ำมันอ่ะน่าช่วงนั้นนะพี่มันจะบักกัน จะดักกันตรงนั้นอ่ะ
อ๋อปอปั๊มน้ำมันที่แถวแถวยาวๆอ่ะ
นี่พี่ดูจอผมนะจะแตกไหมเนี่ย
เอาเดี๋ยวดิ
โอ้ยจะแตกไหมเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าตรงไหนไปนึงนะ
มัน เวลาพอๆกับ325เลยดีกว่าแม็ก
อืม
เริ่ม7 นาทีไปจบที่2 นาที 30 วิ
มัน เน้นเวลพี่
พอกับ325เลย
นี่ช่วงนี้พี่แชมป์เนี่ยช่วงเนี้ย นึงนะโอ้ยแตกกูแตกกูแตกแน่นอนอย่างนี้
แต่ว่า325ได้ M เยอะกว่า
นี่ตรงนี้ตรงนี้พี่แชมป์นี่
อ๋อตรงนี้
ตรงนี้เลยเหรอ
นี่ตรงบั๊กตรงนี้นะตรงนี้
อ๋อกระโดดตรงนี้เหรอ
จอดตรงนี้ใช่
เฮ้ยแชปเริ่มมาแล้วเว้ย
ปล่อยแตกเลยนะตรงนั้นเลยอะพี่
แล้วอุโมงค์แม่งบักไม่ได้โคตรเอ๋อเลยเฮีย
อุโมงค์อ่ะมันมีบั๊กอยู่เหลือทางซ้ายเอ้ยทางขวาอะพี่
ทางขวาถ้าเราขากลับอะขากลับทางขวา
โอเคผมไปแล้วผมไปไลฟ์ให้เขาดูก่อน
ไม่แล้วทำไมมันบักแล้วมันเออไปเลย
พี่แชมป์พักได้ยังเนี่ยเดี๋ยวไปติดไฮติดคอนเทนต์อีกแบบแม็กอีก
เฮ้ย ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
กูฮามากเลยฟุกน้องพี่ดักไว้ให้แล้ว <laughs> พอพวกขี่ไปมีรถตัวเองจอดอยู่คันเดียว
นั่งเอ๋อว่ะไอ้เฮีย
ไปเดี๋ยวผมไปบ้างละ
ไอ้เหี้ย
บักแล้วนะ
20 นาทีแล้วยังไม่ผ่านสักรอบเลยเสียเวลาชิบหาย
ใบคูณพี่ฟรีนี่ไม่เป็นไรมันต้องซีเรียส
อืม
มันเซ็งอะดิหงุดหงิดแล้วเนี่ย เฮ้เฮ้คุยอะไรสัตว์เมื่อกี้มึงชนกูจ้า
ร้อนแล้วนะไอ้ด้า
<laughs> มันต้องไอเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่มีบั๊กตรงใกล้ๆแล้วอ่ะมันบั๊กอยู่ไกลอ่ะแนว17อ่ะ
เบล27อันนี้อยู่27พี่
ไอตรงสะพานตอนเริ่มอ่ะแตกตรงนั้นหรือเปล่า
อ๋อตรงนั้นต้องมันจะมีแนวไหนอะพี่มันสะพานนั้นมันจะมีสามเลนเลยอะ
ถ้าเวล50มันวิ่งลายตรงๆไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้แตก
มันต้องไปอ้อมอ่ะ
ไอ้แม็ก ไอ้แม็กดาราดาท็อปนี่คือใครวะ
รอบแรกเข้าไปเก็บรอบสองไปกลับนู่นอ่ะทางเอ็กซ์ตรีมอ่ะ
ดาดาดาท็อป ใครอะพี่
ไม่รู้อะไอ้เหี้ย
โอ้
ชื่อนึกตอนแรกนึกว่าไอ้ด้าเปลี่ยนชื่อ
มันก็ดาด้าอยู่แล้ว
ไม่เออแต่ว่าตอนนี้ในเพื่อนอ่ะมันมีดาดาดาท็อปอีกคนนึงไง
เฮ้ยเฮียเอ้ย
อ๋อน่าจะ คนอื่นแหละไม่น่าใช่ใครแล้วพี่ไม่รู้จักว่ะ
เฮ้ยใครไปชนชิคเก้นเวิร์ไว้สัตว์มันร้อนแล้วเนี่ยมีปุ่มกระโดดไหม ตะโกนดิตะโกนว่าเสื่อมควยแล้ววะ
ไม่มันจะด่าเราอะดิ
เปิดก่อนเลยปูด
อืมเปิดก่อนได้พูดเป็นไงล่ะ
อืม
โดยแจ็คตวกเลย พูดเลยไอ้เฮีย
เราลองไปสั่งเสื้อแจ็คแปปโฮก่อนพี่เพื่อเชิงจะดีเขาบ้าง
แต่ว่า
ผมอยากใส่เนี่ยอภิชาติฟาร์มอะ
ไม่เอาอะไอ้เหี้ย
เฮีย
หรือ
วัยรุ่นทำกิน
แต่มันก็เก่งจริงอะ
เจอไปรุ่นคอมมีไหมล่ะ
อ่ะ
<laughs> ไปเลยคำ
แต่พี่ว่า เสื้อมันก็สวยนะแต่แบบถ้ามันไม่แพงอะ
เสื้อสวย
สวยพี่
ผมเห็น 499อ่ะพี่
แต่มันสวยของถ้าเอาของวิชาสามอะเออพี่แบบไม่เกี่ยงนะเว้ยเพราะแบบเสื้อมันสวยแต่ไอ้เหี้ยเป็นไอ้เหี้ยเสื้อมันเหี้ยอะไร
มึงเจอนี่
ไออภิชาติฟาร์มผมมองว่าไอตัวไอ้นั่นน่ะสวยพี่ไอตัวที่สะท้อนอ่ะ
เออ
ไอตัวนั้นอ่ะสวย
ก็